PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ คือการใช้ AI ในอุตสาหกรรมชีวเภสัชกรรม โดยเฉพาะเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า AlphaGenome ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมาจากหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อวิศวกรชีวภาพเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่าเจ้า AI ตัวเนี้ยมันทำงานยังไง แล้วมันจะมาเปลี่ยนวงการนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีกก้าวที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ของการเอา AI มาใช้ในทางชีววิทยา เหมือนเป็นการต่อยอดจากความสำเร็จเดิมอย่างเช่น AlphaFold ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาแล้ว ซึ่งในหลักสูตรนี้เขาก็จะปูพื้นฐานตั้งแต่เรื่องชีววิทยาระดับโมเลกุลเลย ไปจนถึง AI ขั้นสูง เพื่อให้เราเข้าใจ AlphaGenome ได้แบบลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลย งั้นเราเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนไหมครับ ในหลักสูตรเขาเน้นเรื่องอะไรบ้างครับ พวก DNA RNA โปรตีนอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ เขาเน้นเลยว่าต้องเข้าใจพื้นฐานพวกนี้ก่อน เพราะมันเหมือนเป็นคู่มือการทำงานของเซลล์ เป็นพิมพ์เขียว เป็นนกลไก แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงความสำคัญของชีวสารสนเทศหรือ bioinformatics นะคะ
ครับ ซึ่งสำคัญมากในยุคนี้ที่ข้อมูลมันเยอะมากๆ ใช่ไหมครับ จากพวก NGS เนี่ย
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลลำดับพันธุกรรมมันมหาศาลจริง ๆ ยุค Big Data เลยสำหรับวงการนี้ แล้วนอกเรื่องชีวะนะคะ ก็ต้องเข้าใจฝั่ง AI ด้วย ทั้ง Machine Learning Deep Learning โดยเฉพาะตัวสถาปัตยกรรม Transformer ค่ะ ที่บอกว่าเป็นหัวใจของพวกโมเดลภาษาดัง ๆ อย่าง GPT-4
อ๋อ ตัว Transformer นี่เอง
ค่ะ แล้วความน่าสนใจคือมันเก่งในการจับความสัมพันธ์ระยะไกลในข้อมูลที่เป็นลำดับ เหมือนเวลาเราอ่านประโยคยาวๆ แล้วเข้าใจบริบท ซึ่งมันก็เหมาะมากๆ กับการเอามาวิเคราะห์ข้อมูลพันธุกรรมที่ซับซ้อนแล้วก็ยาวมากๆ ค่ะ นี่คือหัวใจของ AlphaGenome เลย
พอพูดถึง AI กับชีวะ คนจะนึกถึง AlphaFold ที่เมื่อกี้เราพูดถึงกัน มันเข้ามาเกี่ยวตรงไหนนะครับ ทวนอีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ AlphaFold นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการเอา AI มาใช้แก้ปัญหาใหญ่ในวงการ คือมันทำนายโครงสร้างสามมิติของโปรตีนได้แม่นยำมากๆ แค่จากลำดับกรดอะมิโน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พยายามแก้ปัญหานี้มานานมาก
ครับครับ
การรู้โครงสร้างโปรตีนนี้แหละค่ะ ที่มันปฏิวัติวงการออกแบบยาวัคซีนไปเลย เพราะทำให้เรารู้ว่ายาจะไปจับกับเป้าหมายได้ยังไง ข้อมูลสำคัญที่เขาใช้ train ก็คือจาก Protein Data Bank หรือ PDB นั่นเองค่ะ
โอเค ชัดเจนครับ AlphaFold คือทำนายรูปร่างโปรตีน แล้ว AlphaGenome ล่ะครับ มันคืออะไรต่างกันยังไงครับ
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ถ้า AlphaFold คือการเข้าใจรูปร่างของเครื่องจักร ซึ่งก็คือโปรตีน AlphaGenome ก็เหมือนพยายามจะเข้าใจคู่มือการทำงานของระบบทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือจีโนม
อ๋อ เข้าใจคู่มือทั้งเล่มเลย
ประมาณนั้นค่ะ เป้าหมายคืออยากรู้ว่ายีนต่างๆ มันทำงานร่วมกันยังไง มันควบคุมกันยังไง แล้วถ้ามีอะไรเปลี่ยนไปในพันธุกรรม ผลจะเป็นยังไง มันก็เลยใช้ AI พวก Transformer นี่แหละค่ะ มาวิเคราะห์ข้อมูลการทดลองเยอะมากๆ เช่น ข้อมูลการแสดงออกของยีนในสภาวะต่างๆ เพื่อสร้างเป็นแบบจำลองที่สามารถทำนายพฤติกรรมของยีนได้
โหทำนายพฤติกรรมของยีนได้เลย ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ ในทางปฏิบัติจริง ๆ มีตัวอย่างการใช้งานในอุตสาหกรรมยาหรือชีวเภสัชกรรมไหมครับ
มีประโยชน์โดยตรงเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ช่วยเร่งการวิเคราะห์โรคที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างอัลไซเมอร์ เพื่อหาเป้าหมายยาใหม่ๆ
ครับ
หรือช่วยเรื่องการรักษามะเร็งแบบแม่นยำเฉพาะบุคคล หรือ precision medicine นะคะ คือดูเลยว่าการกลายพันธุ์แบบนี้น่าจะตอบสนองกับยาตัวไหนดี
อืม
หรือช่วยวินิจฉัยพวกโรคหายากทางพันธุกรรม โดยการหา biomarker ที่มันจำเพาะมากๆ หรือแม้แต่การปรับปรุงกระบวนการผลิตทางชีวภาพก็ช่วยได้ค่ะ เช่นทำนายว่าถ้าเราไปปรับแต่งพันธุกรรมของจุลินทรีย์ตัวเนี้ย มันจะให้ผลผลิตสารที่เราต้องการเพิ่มขึ้นจริงไหม
น่าสนใจมากครับ ทีนี้ถ้ามองในมุมของวิศวกรที่ต้องทำงานในโรงงานล่ะครับ ที่ต้องคุมมาตรฐาน GMP ด้วย การเอา AI อย่าง AlphaGenome เข้ามาใช้เนี่ย มันมีความท้าทายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในหลักสูตรก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกัน คือการใช้ AI ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมเข้มงวดอย่าง GMP เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่า AI ทำงานได้ก็พอ แต่มันต้องพิสูจน์ได้ด้วยว่าผลที่ได้จาก AI เนี่ยมันถูกต้อง มันน่าเชื่อถือแล้วก็ทำซ้ำได้สม่ำเสมอ
ครับครับ เหมือนต้อง validate มัน
ใช่ค่ะ คือเรื่องการตรวจสอบความถูกต้องของโมเดลหรือ Model Validation แล้วก็เรื่องการรักษาความสมบูรณ์ของข้อมูลหรือ Data Integrity อันนี้ก็สำคัญมาก และต้องแน่ใจว่าเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้หรือ traceability ว่าผลลัพธ์นี้มาจากไหน อธิบายได้ไหม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือทักษะใหม่ๆ ที่วิศวกรยุคนี้อาจจะต้องมีเพิ่มขึ้นมาค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันก็มีรายละเอียดที่ต้องจัดการเยอะเหมือนกัน และมีข้อควรระวังอะไรไหมครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีตัวนี้
มีแน่นอนค่ะ อย่างแรกที่สำคัญเลยคือ ต้องเข้าใจว่า AlphaGenome ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ทำนายลักษณะส่วนบุคคลนะคะ เช่น หน้าตาหรือความสามารถพิเศษอะไรแบบนั้น
ครับ
แล้วก็การตีความความจัด AI เนี่ยต้องทำอย่างระมัดระวังเสมอ ต้องเข้าใจข้อจำกัดของโมเดลด้วย รวมถึงประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลพันธุกรรม อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องจัดการอย่างรอบคอบที่สุดค่ะ
ครับ ชัดเจนครับ สรุปแล้ว AlphaGenome ก็เป็นเครื่องมือ AI ที่แบบว่าทรงพลังมากๆเลยนะครับ มีศักยภาพที่จะเข้ามาขับเคลื่อนอุตสาหกรรมชีวเภสัชกรรมได้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่การวิจัยค้นพบยาใหม่ๆ ไปจนถึงการผลิตให้มันดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และในหลักสูตรเขาก็มองไปถึงอนาคตด้วยนะคะ กับแนวคิดเรื่องการสร้างเซลล์เสมือนจริง หรือ virtual cells
เซลล์เสมือนจริง
ค่ะ คือใช้ AI เนี่ยแหละจำลองการทำงานของเซลล์ทั้งหมดในคอมพิวเตอร์เลย เพื่อเอาไว้ทดสอบยาหรือการรักษาต่างๆ ในนั้น ซึ่งถ้าทำได้จริง มันอาจจะช่วยลดการทดลองในสิ่งมีชีวิต ลดเวลาลดต้นทุนไปได้เยอะเลยในอนาคต ก็เป็นภาพที่น่าตื่นเต้นดีค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ ฟังดูเป็นอนาคตที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้อาจจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะครับว่า ในวันที่เราเริ่มจะอ่านแล้วก็เข้าใจคู่มือของชีวิต หรือรหัสพันธุกรรมเนี่ยได้ลึกซึ้งขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยพลังของ AI มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อชีววิทยา ต่อวิศวกรรม หรือแม้กระทั่งต่อความหมายของการเป็นมนุษย์ในอนาคตไปอย่างไรบ้าง ก็น่าคิดนะครับ